เปิดธุรกิจขายอาหารแบบ Take Home ที่บ้านใน The Sims 2 ทำยังไงมาดูกันครับ วิธีการก็จะคล้ายกับการเปิดร้านค้าปลีกที่ทำไปแล้วใน EP 1 เลยนะ โดยหลังจากเราเปิดธุรกิจที่บ้านทางโทรศัพท์แล้วก็ตกแต่งร้านให้สวยงามตามใจชอบเลย ใครจะขายของคาวของหวานหรือจะปนกันก็ได้ครับ หลายๆคนก็ทำเป็นร้านขายเค้กใช่ไหม ไอเทมที่จำเป็นนะก็จะมีตู้แช่ซึ่งจะอยู่ในหมวดโต๊ะ แล้วก็ชั้นวางของ ป้ายเปิดปิดร้าน แล้วก็เครื่องคิดเงินนะ จะใช้ครัวภายในบ้านก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำครัวแยกเอาไว้ที่ร้านนะ วิธีเตรียมอาหารก็ให้เราคลิกที่ตู้เย็นเลือกทำจำนวนมาก แล้วก็เลือกทำอาหารสำหรับคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ อาหารที่ทำได้ก็จะขึ้นอยู่กับทักษะการทำอาหารที่เรามีนะ ยิ่งมีเยอะก็จะยิ่งทำอาหารยากๆและก็หลากหลายได้ ดังนั้นแล้วถ้าอยากเป็นพ่อครัวเองก็ฝึกให้มีทักษะการทำอาหารเยอะๆไว้ก็จะดีครับ ส่วนถ้าใครจะจ้างพนักงานมาเป็นพ่อครัวก็พยายามเลือกคนที่มีทักษะการทำอาหารเยอะๆนะ แต่เจ้าของธุรกิจขี้เหนียวแบบผมเนี่ยก็จะเลือกคนที่ค่าจ้างถูกสุดเอาไว้ก่อน พอเขามาก็คลิกที่ตัวพนักงาน เลือกบริหารแล้วก็มอบหมายให้ทำอาหารที่เราอยากจะขาย หรือจะคลิกที่ตู้เย็นก็ได้เหมือนกัน ซึ่งประเภทอาหารที่เขาทำได้ก็จะขึ้นอยู่กับทักษะการทำอาหารที่เขามีครับจำเอาไว้ว่าอะไรที่เขาทำได้ไม่ได้แปลว่าจะทำออกมาไม่ไหม้ เพราะฉะนั้นเตรียมหัวฉีดน้ำดับเพลิงกับสัญญาณเตือนไฟไหม้เอาไว้เพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ทำร้านให้โล่งๆไว้ด้วยนะ ไม่งั้นอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ พอพ่อครัวทำอาหารไปเรื่อยๆทักษะการทำอาหารของเขาก็จะค่อยๆเพิ่มเองนะอย่าลืมหมั่นดูเงินเดือนของพวกเขาด้วยเพื่อป้องกันการลาออกนะครับสิ่งที่ผมเจอมาอีกอย่างก็คือเราจะสั่งให้เขาทำอาหารได้แค่ทีละ1อย่างถ้าใครอยากขายอาหารหลากหลายก็ต้องมาสั่งพ่อครัวให้เปลี่ยนเมนูที่ทำบ่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากวุ่นวายขายแค่อย่างเดียวก็จะบริหารได้ง่ายๆครับอาหารที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็จะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าของเรานะเอาออกมาวางไว้ที่ตู้แช่แล้วก็ใช้เครื่องมืออันนี้เลือกเป็นสินค้าสำหรับขายได้เลยถ้าไม่มีอาหารชิ้นไหนอยู่ในกระเป๋าก็จะเติมสต็อกสินค้าไม่ได้นะครับ ถ้าใครขี้เกียจทำอาหารจะเอาเค้กวันเกิดในโหมดซื้อขายมาขายแทนก็ได้ เติมสต็อกได้ทันทีไม่ต้องทำให้ยุ่งยากด้วย